สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมกันในเกมคาวบอยยิงกันไปเริ่มเล่นกันเลยก่อนที่ว่ามันจะลีลามากกันไป
ลองใช้แกงมีปืน
มา เอาดีเอาดี ยิงหน้าโอ้โห ก็โดนขาบนะ ยังมันยังไม่ทันยิงผมเลยผมยิงหน้ามันสวนแล้วมา มา โอ้โดนยิงนะ โอ้ยหำมึงยิงกูทำไมขอโทษครับไม่เป็นไร อันนี้เรามาเล่น
ของเพื่อนแรงนี่ไม่ต้องแดกอะไรก็ได้
ตาบอดเลยกูข้างนึง
ชีวิตไปวันวัน
กูไม่ยิงสัตว์โลกกูยิงมึงอ่ะ
อย่างที่ตามตาม ไม่มีเงินทำบุญเลย
ไป น่าจะคนนี้โอ้ยคนที่แปดแล้วก็ถึงคนที่เก้าแล้วทุกคน คนบาดแผลเยอะ เออ เออ สวย ไม่งั้นกูก็ตาย ไม่งั้นเรามีปากเต็มตัว เออ ไอ้ แพ้ครับทุกคน